และหลังจากที่เราได้เปิดห้องเรียนพระอภิธรรมวัดวังหินไปนั้น มีผู้ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ตอนนี้สมัครเข้ามาเกือบ 50 ท่านแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีผู้ที่มีความสงสัยว่า เอ๊ะ พระอภิธรรมคืออะไรนะ วันนี้เรามีคำตอบให้กับท่านเหล่านั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังคำตอบ พระอภิธรรมคืออะไรจากพระอาจารย์สุนันท์สุมังคโลกันค่ะ
นั้นช่วงนี้ก็ มีการเปิดรับสมัคร นะห้องเรียนพระ อภิธรรม นะอภิธรรมิกโชติกะ วิทยาลัยมาจากสาขาของวัดมหาธาตุนะ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ที่กรุงเทพ ซึ่งก็ได้ทำงานกันอย่างรวดเร็วมากนะ ปรึกษาหารือกันแล้วก็ได้รับความร่วมมือ นะได้พระอาจารย์จิรศักดิ์ มาเป็นผู้ มาช่วยสอนนะ มีทั้งแบบที่เรียนในห้องเรียนที่วัด นะแล้วก็ มีแบบเรียนออนไลน์ นั้นมีคนสงสัยเหมือนกันนะ ว่าพระอภิธรรมคืออะไรนะบางคนยังไม่รู้ อยากเรียนแต่ไม่รู้นะ ที่จริงแล้วนี่พระอภิธรรมนี่คืออะไรพระอภิธรรมก็คือถ้าจะพูดแล้วก็คือ เป็นวิชาการ ของทางพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกเนี่ยไตรแปลว่าสามปิฎกแปลว่าตะกร้าหรือว่าหมวดนะ พระไตรปิฎกก็หมายความว่าเป็นตะกร้าสามใบ นะมีทั้งสิ้นอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์ นะ 84,000 ข้อว่างั้นเถอะ ก็แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก นี่หมวดหนึ่งตะกร้าหนึ่ง พระสูตรพระสุตตันตปิฎกนี่เป็นหมวดหนึ่งตะกร้าหนึ่ง แล้วก็พระอภิธรรมปิฎกเป็นหมวดหนึ่งตะกร้าหนึ่งเหมือนกัน นะ นั้นในแต่ละ หมวดก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกอย่างเช่นของ พระวินัยอย่างนี้ก็จะมีอีก5คัมภีร์เล็ก นะอาปา มาจุปะนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นของพระสูตรก็จะเป็น ทีมสังอังคุนะทีฆนิกาย สังยุตตนิกาย มัชฌิมานิกาย อังคุตตรนิกาย ขุตตกานิกายทั้ง5หมวด นะถ้าเป็นของอภิธรรมก็จะมีอยู่7นะ สังวิทาปุกยปะ ที่เราสวดกันอภิธรรมนะ สังคินีนะ วิธาน นะ ธาตุวัตถุกถาวัตถุ นะยมกปัฏฐาน7หมวด นะสังวิทาปุกยปะ นั้นเนี่ยทั้ง3หมวดเนี่ย เป็นพระไตรปิฎกก็เรียกว่าพระไตรปิฎก นั้นการมาศึกษาก็คือมาศึกษาสิ่งเหล่านี้แหละ เรื่องราวที่เป็นหลักวิชาการ อย่างเช่นพระวินัยก็จะเป็นเกี่ยวกับวินัยของภิกษุภิกษุณี นะอาปามาจุปะเนี่ยนะอธิกรรมะนะอธิกรรม นะ เรื่องของวินัยสิกขาบทต่างๆของภิกษุภิกษุณี ตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่8นะเล่มที่9ต่อไปก็เป็นพระสูตร แล้วก็ เล่มที่30กว่านะจำตัวเลขไม่ได้ละ ก็เป็นของส่วนของพระอภิธรรม นั้น พูดถึงเรื่องของพระวินัยพระสูตรก็จะมีเรื่องของสัตว์บุคคล ตัวตนเราเขาเข้ามา แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของพระอภิธรรมก็จะ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็จะมีแต่เรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพาน ก็จะมาเรียนเรื่องนี้กัน ก็จะแบ่งเรียนกันนานนะ ก็จะมีจุลตี จุลโทจุลเอก แต่ละจุลละเนี่ยก็เรียนอยู่6เดือนมีการสอบ แล้วก็มีมัชฌิมตรีมัชฌิมโทมัชฌิมเอกนะ ไปเรื่อยๆแล้วก็เรียน เล่มๆนั่นแหละ อย่างปัฏฐานเนี่ยก็กินความพระไตรปิฎกไปหลายเล่ม ถ้าจำไม่ผิดก็ตั้งแต่เล่มที่39ถึงเล่มที่45นะ แต่ปัฏฐานอย่างเดียวเนี่ย ก็เรียนไปนั่นแหละสัง คินีนะ วิธานนะ ธาตุวัตถุ ยมก ต่างๆนะ ที่เป็น10กว่าเล่มเนี่ย ก็เรียนไปซึ่งใช้เวลานานเรียนอยู่8ปีนะ ก็จะจบเนี่ยใครสอบได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอภิธรรมบัณฑิต นะมีศักดิ์และสิทธิ์ถ้าจะเทียบเท่าก็คือได้รับวุฒิปริญญา นะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นปริญญาตรีนี่แหละ เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักอภิธรรม เป็นอภิธรรมบัณฑิตนะ ทีนี้นี่ การเรียนเนี่ยมันทางคณะสงฆ์ก็จะมีอย่างนี้แหละ นะแล้วถามว่ามันมีอะไรไหม มันก็ไม่ได้มีถ้าสอบได้ถ้าทำได้มันก็ไม่มีอะไรโก้เก๋ คล้ายๆกับเหมือนกับเรียนบาลี ถ้าเรียนบาลีเนี่ยถ้าได้ประโยค3ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีคำนำหน้า ก็เรียกว่ามหา นะก็จะมีพระแล้วก็มหาตาม สอบตั้งแต่ปท3ขึ้นไป เป็นพระมหา เป็นคำนำหน้า นะก็1 ถึง 3เนี่ยก็ อีกเป็น อย่างอ่อนอย่างกลางอย่างแก่นะเถอะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร นะแบ่งเป็นช่วงๆบาลีนะอย่างที่อีกส่วนหนึ่งเขาก็เรียกว่านักธรรม นักธรรมก็จะมี ธรรมะชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก อันนี้คือการศึกษานะของสงฆ์ ซึ่งบวชมาก็ต้องเรียนนะพูดง่ายๆอันนี้เรียนจบก็ไม่ได้มีคำนำหน้าบอกเหมือนกัน นะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าสายสามัญ อย่างเช่นเรียนของมจร นะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็มมรมหามกุฏราชวิทยาลัย ทั้งสองมหาลัยนี่ จบแล้วก็จะมีศักดิ์และสิทธิ์ในปริญญาบัตรนั้น อย่างเช่นว่าจบปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกอย่างนี้แหละเป็นด็อกเตอร์อย่างนี้แหละ นะ ก็จะมีคณะต่างๆอย่างเช่นว่าคณะพุทธศาสตร์คณะปรัชญา คณะ รัฐศาสตร์ นะ คณะสันติศึกษา ต่างๆ IBSC เป็น International ที่เขาเรียนกัน มีพระต่างชาติมาเรียนกันอย่างนี้ นั้นเรียนจบนี้ เหล่านี้ก็จะมีปริญญาบัตรตามตัวติดตัวไป มีศักดิ์และสิทธิ์ใน วุฒินั้น ที่เราได้เรียนมา แต่อภิธรรมบัณฑิตนี่ก็จะคล้ายๆกันในหลักสูตรของนี่แหละของมจร ถ้าใครจบอภิธรรมบัณฑิตนี่ก็สามารถที่จะมีศักดิ์และสิทธิ์ในปริญญาบัตรนั้น นะ ดังนั้นเมื่อเรามาเรียนหลักวิชาการนี่เนื่องด้วยว่ามันเป็นหลักวิชาการมันจึงยาก นะ พอมันยากแล้วนี่ ถามว่าเรียนไปทำไมเรียนแล้วได้อะไรเนาะอาจจะสงสัย มันก็คือการเรียนหลักวิชาการ ซึ่งถ้า ในระหว่างพระวินัยพระสูตรพระพิธรรมนี่ถ้าถามว่า หาก พุทธศาสนาเนี่ย เสื่อมสลายลงไปอะไรจะหมดก่อน ก็ต้องบอกว่า พระอภิธรรมนี่แหละจะไปก่อนเพื่อน ทำไมถึงไปก่อนเพื่อน เพราะว่ามันบอบบางเปราะบาง ยากแก่การเข้าใจ นะ อันนี้คือ จึงต้องมีการศึกษาเล่าเรียนกัน การเรียนอภิธรรมถ้าเราจะมาสนใจมาเรียนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าพวกเราได้มา ศึกษาพระไตรปิฎกนั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าท่านว่าพวกเรานั้นควรสุมหัวกัน อ่านพระไตรปิฎก ควรสุมหัวกันที่จะ เรียนศึกษาเราเรียน นะ ในเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานนี่มันต้องได้แบบได้สูตรว่างั้นเถอะ ถ้า ไม่ได้แบบไม่ได้สูตรมันจะไปต่อยาก แล้วก็ลองดูก่อนในจุลตรีจุลโทจุลเอกนี่6 เดือนสอบครั้ง6 เดือนสอบครั้ง มีเปิดสอบทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อย่างนี้นะถ้าใครอยู่ต่างประเทศ ก็สามารถที่จะสอบได้ ผ่านทางออนไลน์ได้ นะถามว่าใครควรเรียน ก็ต้องบอกว่าพุทธบริษัทควรเรียน ทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เรียนไปแล้วนี่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เรียนไปแล้วสิ่งที่จะรู้ก็คือว่า มันรู้ องค์ประกอบ อะไรเป็นสังคตะอะไรเป็นอสังคตะ องค์ประกอบของจิตเจตสิกรูปนิพพาน รูปก็คือเรียนรูปนี่แหละนะรูป28นี่ นะจิตอะไรเจตสิก52ใช่ไหม นิพพานเนี่ยก็จะเรียนไปอีกทั้งแบบ พิสดาร นะ52ก็เป็น121อย่างนี้นะ นี่เราก็จะมาเรียนรายละเอียดนี้ พระโสดาบันละอะไรได้ สังโยชน์เบื้องต่ำมี โลภะกี่ตัวมีโทสะกี่ตัวมีโมหะกี่ตัวพระโสดาบันละได้กี่ส่วน พระสกทาละได้กี่ส่วนอย่างเงี้ย นะมันก็จะมีความละเอียด มีความแม่นยำในธรรมะ เวลาที่ไปได้ยินได้ฟัง ใครพูดธรรมะ นักอภิธรรมนี่ ก็จะ เป็นผู้ที่แม่นยำ พูดง่ายๆว่า ไม่มีใครหลอกได้อย่างนั้นเถอะ นะเพราะว่ารู้ถึงสภาวะ ของสิ่งเหล่านั้น อันนี้คือภาคปริยัติ นะ ซึ่ง เรียนไว้นะเป็นความรู้นะจะดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ นักเผยแผ่ ที่ต้อง มีหน้าที่ในการเทศบอกสอน ถ้าเรามีความรู้ทางด้านพระอภิธรรมนี่ มันจะทำให้เราไม่หลงหลัก นะ ซึ่ง เรียนบาลีน่ะมีปท.1ถึงปท.9ใช่ไหม แต่ว่ากว่าจะมาเรียน ในส่วนของคัมภีร์พระอภิธรรมนี่ ก็ต้องผ่านไปถึงปท.8ใช่ไหม กว่าจะได้เรียนใช่ไหม อันนั้นนี่ส่วนนักเรียนอภิธรรมนี่ก็คือได้เริ่มเรียนตั้งแต่ จุลตรีเลย ได้เริ่ม ลงมือศึกษาเลย ดังนั้นนี่ถ้า ใครสนใจที่อยากจะเรียนก็ ตั้งใจเรียน เพราะว่า มัน เป็นเรื่องที่เราต้องเอาใจใส่ อาจจะ บางคนอาจจะมาศึกษาแบบวับ บางคนอาจจะ ศึกษานาน ก็อย่างที่เราให้ฟังว่า ถ้าจะเรียนก็ ทำอะไรก็ให้ตั้งใจ มีวินัยกับตัวเองวินัยคือความต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นแค่แรงจูงใจ ว่ามาพูดแล้วมันน่าจะดีอย่างโน้นอย่างนี้เกิดแรงจูงใจขึ้นมา มันอาจจะเป็นเหมือนกับไฟไหม้ฟาง วูบวาบขึ้นมาก็จะหายไป นั้นระยะทางนี่พิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คน ใครถอยหรือใครทนก็พิสูจน์ได้ด้วยเวลา จึงว่าไม่ใช่เรื่องเสียหาย แล้วก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะการ ศึกษานั้นไม่มีใครแก่เกินเรียน ไม่มีใครแก่เกินวัยที่จะศึกษาหาความรู้ อย่างน้อยถ้าเราประพฤติปฏิบัติประกอบกิจการงานอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เราได้มาศึกษา เรียนตั้งแต่ทุ่ม 15นะถึง3ทุ่มกว่าๆอย่างนี้ ก็ไม่ได้ดึกอะไร หรือบางคนบางท่านอาจจะเรียนออนไลน์ฟังย้อนหลังอะไรต่างๆ ก็จะเกิดเป็นประโยชน์ กับตัวผู้ศึกษาเล่าเรียนเอง นะ ซึ่งบางคนบางท่านอาจจะประพฤติปฏิบัติมานานอย่างนี้ ถ้ามาเรียนแล้วเนี่ยโอ้มันอาจจะว้าวขึ้นมา อาจจะเก็ตขึ้นมาอาจจะเข้าใจขึ้นมานะเข้าใจเรื่องของ จิตเจตสิกต่างๆเวลาที่เรา นะไปได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์นะท่านเทศน์ธรรมะอะไรต่างๆ เป็น ถ้าท่านเรียนไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยนี่จะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมาก แต่เราไปฟังพระปฏิบัติท่านก็จะ ท่านพูดถูกของท่านนั่นแหละแต่บางทีก็พูดไม่ตรงสภาวะ ถ้าไปฟังพระเรียนอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ บางทีก็ มันก็อาจจะสื่อสาร ให้เข้าใจได้ยาก นะไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง แต่ถ้าเป็นทั้งนัก ปริยัติแล้วก็นักปฏิบัตินี่ โดยเฉพาะปริยัติศึกษา ไม่ใช่แค่สามัญนักธรรมหรือบาลี แต่ศึกษาถึงอภิธรรมด้วยนี่ ก็จะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมาก ในการที่จะ นำธรรมกล่าวธรรม ประยุกต์ธรรม กลับมาใช้นำมาใช้อย่างนี้ คือมันเป็นเรื่องที่เราต้องมาเรียนแยกแยะนะ อย่างเช่นว่าตอนนี้เรานั่งหลับอยู่ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยกิเลสอะไรบ้าง ตอนนี้เรานั่งอยู่แล้วอยากกินน้ำเย็นๆอยากกินเป๊ปซี่อย่างนี้ขึ้นมา ประกอบด้วยจิตกี่ดวงเจตสิกกี่ดวงสัมปยุตด้วยอะไร ประกอบด้วยปัญญาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องฝึกท่องแบบขึ้นมา มันจะเข้าใจมันจะจำแนกแจกแจงเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอะไรด้วยต่างๆซึ่งก็ไม่ต้องไป คิดถึงตรงนั้น อย่าเพิ่งไปคิดถึงความยากความง่าย พูดให้ฟังก่อนว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ เรากำลังจะทำอะไรกัน กำลังที่จะศึกษาเรื่องอะไรกันอย่างนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ได้ ทำการศึกษาได้เรียนรู้นี่แหละนะ ในภาค ปฏิบัตินะที่พูดกันมา แล้วก็ในภาคปริยัติที่จะได้นำพา ให้เราได้ไปศึกษาเราเรียนนะ วันนี้ก็ปรารภเรื่องนี้ให้ฟัง
ทีนี้เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าการเรียนอภิธรรมหรืออภิธรรมนั้นคืออะไร ทีนี้กดสมัครได้เลยนะ และวันนี้นัดมีไฟล์หนังสือพระอภิธรรมเบื้องต้นมาแจกเป็นหนังสือคู่มือประกอบการเรียนในครั้งนี้ด้วยนะคะ เริ่มเรียน 22 มกรานี้เราจะได้มีเวลาอ่านทบทวนกันก่อนล่วงหน้าที่จะเข้าโรงเรียนพระอภิธรรมกันเลยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ